พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป 4 สุขศึกษาและพละศึกษา
มาดูตัวอย่างการเคลื่อนไหวร่างกายแบบผสมผสานกันนะครับ การเคลื่อนไหวร่างกายแบบผสมผสานแบบอยู่กับที่ 1. กระโดดหมุนตัว ยืนตรง ย่อเข่าลง ออกแรงดันปลายเท้าทั้งสองข้าง ถีบตัวให้ลอยสูงขึ้นจากพื้น พร้อมบิดลำตัวหมุนไปทางซ้ายหรือขวา กลางอากาศหนึ่งรอบ ลงสู่พื้นโดยเท้าทั้งสองข้าง ย่อเข่าลงกลับสู่ท่ายืนตรงก่อนที่จะกระโดด เป็นการผสมผสานระหว่างการกระโดดและการหมุนตัวนะครับ 2. กระโดดเหยียดตัวกลางอากาศ นั่งย่อเข่าลงให้ก้นอยู่บนส้นเท้าทั้งสองข้าง ยกส้นเท้าขึ้น จากนั้นออกแรงถีบปลายเท้า ให้ลำตัวลอยขึ้นในอากาศ พร้อมทั้งเหยียดลำตัว แขนและขาให้ตรงกลางอากาศ ก่อนกลับลงสู่พื้น เตรียมย่อเข่าทั้งสองข้าง แยกเท้าเล็กน้อยเพื่อกลับสู่ท่าเดิม ซึ่งมีการผสมผสานการเคลื่อนไหวได้แก่ การนั่ง การกระโดด การเหยียดแขน ขา แอ่นตัวกลางอากาศนะครับ
นั่งยกขาแตะสลับ นั่งเหยียดขาทั้งสองข้างออกไปข้างหน้า จากนั้นยกเท้าขวาขึ้น แล้วใช้มือซ้ายแตะปลายเท้า สลับกับยกเท้าซ้ายขึ้น แล้วใช้มือขวาแตะปลายเท้า
4. กระโดดตบมือใต้เข่า กระโดดยกเข่าข้างใดข้างหนึ่งขึ้น ใช้มือทั้งสองตบมือใต้เข่าที่ยกขึ้น จากนั้นทำในลักษณะเดียวกับขาอีกข้างหนึ่ง ทำสลับต่อเนื่องกัน เป็นการเคลื่อนไหวที่ผสมผสานระหว่างการกระโดดงอเข่า และตบมือใต้เข่านะครับ 5. ยืน นั่ง นอน สลับนอน นั่ง ยืน จากท่ายืนตรง ย่อเข่าลงแล้วเหยียดเท้า หงายตัวให้อยู่ในท่านอนเหยียดขา งอเข่าให้มือทั้งสองดันตัวให้กลับไปอยู่ในท่านั่ง จากนั้นให้ถีบเท้าส่งตัวกลับไปอยู่ในท่ายืน เป็นการเคลื่อนไหวที่ผสมผสานการยืน การนั่ง และการนอนนะครับ 6. นอนแอ่นตัว ยกตัวขึ้นลง นอนหงาย งอแขนและขา ยกตัวแอ่นขึ้น จากนั้นยุบแขนและขาให้ตัวลง และดันขึ้นสลับกันไป เป็นการเคลื่อนไหวที่ผสมผสานการนอน และการงอแขนขา และยกตัวขึ้นนะครับ